สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น Terraria นะครับ ตอนนี้ผมโดนแบบ Free Fire โกงนะสามารถ craft ได้ทุกอย่างนะแล้วคราวนี้ผมก็จะมาเล่นกับสู้กับบอสนะอ้าวแป๊บนึงตอนผมที่ลืมนะว่าผมจะสู้กับบอสอะไรดี
บอสอะไรก็ได้
แป๊บนึงครับ บอสอะไรดีบอสอะไรดีเหมือนนี้มันต้องไปใช้กับบอสอยู่ที่ตัวที่อยู่ในนรกนะ นะครับ
ไม่เห็นรูปไม่เห็นทำไม
ไม่รู้ แป๊บนะครับแล้ววันนี้มาสู้กับบอส คราวนี้มาสู้กับบอสตอนนั้นน่ะตอนที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปอ่ะผมสู้กับบอสอะไรวะ ตอนนี้ผมไม่ได้อัดคลิปอ่ะ ผมสู้กับบอสไอเนี่ย ตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิปผมสู้กับบอสที่ชื่อว่า ซัมชื่อว่า The Front Moon ไปแล้วผมก็ชนะใช่ไหมเพน เพนแล้วคราวนี้จะมาสู้กับบอสพัมกินกัน เปิดมาเร็วมันมาแล้วเพน มันมีสองบอสนะระวังตัวด้วยมันมาแล้วเพนมันมาแล้ว มาแล้วครับมันมาแล้วครับโอ้ จูจ้าจ้าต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 าโอ้โห ปาระเบิดมั่วเลยคราวนี้ ปูปู เว็บสองเว็บสองเพนเว็บสองเว็บสองตายยัง
ทำไมตายง่ายจังเลย
ใคร
เนี่ย
ถ้าเกิดเว็บสองสามสามเซนก็ตายแล้วก็เพนโดนระเบิดที่เขาปาไปใส่ดี เขาปาระเบิดจากข้างบนอ่ะยังเขาเขาปาแต่ระเบิดเนี่ย เพนเดี๋ยวเขาจะล่อให้มันอยู่ข้างบนนะเขาจะล่อให้มันมารวมกันแล้วเขาก็จะปาระเบิดนะเพนนะ วิธีฆ่าโคตรง่ายของเขาโอ้อุ้ยพอเพนระหว่างที่เขาล่อเพนใช้น้ำกรดเลย
นี่ไงใช้อยู่โอ้ตายเลย
โอ้ขนาดเขาล่อให้เพียงตายเหรอวะเนี่ยบ้า โอ้ my god เฮ้ยหมามาหมา อืม บอสทำกินไม่ธรรมดา
ตอนนี้เป็นสงครามยิ่งใหญ่ของเรานะครับ
ฮิลฮอต
เอ้ย
โอ้ my god
โอ้ my god
โอ้ my
ผมตายเลย
อ้าตาย
นี่แน่นี่แน่นี่
โคตรเร็วเลยมัน
ทำไมเพื่อนเห็นข้านิดหน่อย นี่แน่นี่แน่นี่
เขาต้องใช้อะไรวะ นี่บทเพลงแห่งความดี ถึงจะไม่ได้เรื่อง
ทำเพลงทีเดียวตายเลย
เรียกแบบนั้น
เออคราวนี้นะ
ขอดิชิดาเพชรใช้บทเพลงนี้เลยใช้บทเพลงฆ่ามัน บทเพลงอ้าวเหรอลืมไป บทเพลง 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 บทเพลงนั่นดีจังเลย บทเพลง บทเพลง
จะใช้นี้ โอ๊ยตาย
โอ้ดิโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ my god โอ้ my goodness ตึบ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 ช่วยกันหน่อยดิ เพนเอาดับพาราเบตมาใกล้กัน มาใกล้ๆกัน จะได้โจมตีได้รัวๆเลยมาใกล้ๆกัน บอสมาแล้ว บอส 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 บอสลอง บอสลอง อยู่ไหนวะ บอสลองอยู่ไหน ระวังบอสลองด้วย พักก่อนพักก่อน
โอ้ยโอ้ยตาย
เพนมาใกล้ๆเขาหลีมาปล่อยอย่างนี้เขาใกล้เขา
เออ เออปล่อยใกล้ๆ
โอ้ยเขาตายแล้วเนี่ยมาตรงนี้เพนเดี๋ยวเขามาปล่อยพร้อมกันเลยตรงเนี้ยเออ เออพอเขาเกิดแล้วมาใกล้ๆกันเลยนะมาเขาเกิดแล้วเพนมามาตรงนี้เลย เพนโจมตีข้างหลังเขาโจมตีข้างบน
อืม
มาโจมตีมะม่วงกันเลยตรงเนี้ยแต่เขาโจมตีข้างหลังนะเพนโจมตีข้างบนเฮ้ยอย่าอย่างนั้นถ้าเกิดมันมีตัวมาหาเราแล้วก็บินอย่างเงี้ยเออ
โอ้ย
ตายแล้วเหรอ
โอ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ยบอสบอสลองมาแล้วบอสลองมาแล้วทำไมอ่ะเพนอยากขยับสิเพนโจมตีด้านหน้าเขาโจมตีด้านบนก็แค่เพนอยากขยับพอ
บอส
ก็แค่เพนอยากขยับเฮ้ยใช้หนังสือน้ำกรดเลยใช้น้ำกรดให้มันติดไฟให้มันติดน้ำกรดโอ้
ตายแล้ว
โอ้โอ้โอ้ โอ้
โอ้ยเนี่ยเหรอบอสเราโหดมากเลย
แค่บอสเรามันจะโหดขนาดนี้ แล้วไอ้บอสพัมกินมันถือเคียวไม่รอดแน่ ชูโดโคโดโกโจมตี
แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวเขาล่อให้เดี๋ยวเขาล่อให้เดี๋ยวเขาล่อให้ เพนจะลงไปทำไม ถ้าลงไปเดี๋ยวเพนก็ตายเดี๋ยวเขาล่อให้
ตาย
เห็นไหมบอกให้ล่อเดี๋ยวเขาจะล่อให้เข้าใจไหมแต่เพนโจมตีอยู่ข้างบนเดี๋ยวเขาจะล่อให้อ้าวแหละครับ
เออ
โอ้
โอ้มันมาข้างล่างเลย
เห็นไหมเดี๋ยวเขาจะล่อให้เนี่ยเพนก็ไม่ให้เขาเนาะเออมาเดี๋ยวเขาล่อให้เดี๋ยวเขาล่อให้ หลอกมา
เพชรตายก่อน
บินเลยบินบิน
บินอยู่เนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเขาล่อให้เดี๋ยวเขาล่อให้มาคือเขาล่อแล้ว
เพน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 ต้องให้หัวใจอันนึงก่อนให้เกือบตายแล้ว โอ้ยขอพักก่อน ไปสู้เลย
อุ้ยไฟไฟไฟยิงมาแรงเนาะ ยิงมาแรงเนาะโอ้โหแค่บอสรอผมยิงกระจุกกระจายเลยครับท่านผู้ชม พักก่อนพักก่อนเฮ้ยถ้าเขาโอ้โหตายแล้วเหรอเนี่ย
แล้ว
เพนพอเราเกิดเดี๋ยวยิงมันพร้อมกันเลยนะบินแล้วก็ยิงมันพร้อมกันเลยนะเอาไหม
เอา
ฮะ เยอะยิงมันพร้อมกัน ยิงมันพร้อมกันเลยใช้ดาบเทราเบดดิตายเลยเนี่ยไม่ใช้ดาบเทราเบด
จุบจุบจุบ
แล้วโจมตีมันจากด้านบนมันหัวจะตายแค่ตัวแรกนะเนี่ยจะแพ้
โอ้ตัวแรกจะบ้าตายเนาะ ยายมันมาแล้วตายก่อนเลยเพน
เพนใช้กระจะใช้กระทุนธนูสามดอกเลย
โทรศัพท์เรามันไม่มี
มันเพนใช้ดาบเทราเบดกับน้ำกรดเดี๋ยวเขาจะใช้ธนูสามดอกยิงไกลเอง
โอ้ยเป็นตัวทีเดียวเลยอ่ะ
เขาว่าคราวนี้เราไม่ชนะแน่เราแพ้คืนนี้เราแพ้แน่
นี่ไงนี่ไง
ตายต่อหน้าต่อตา
เพชรตาเขาตายต่อหน้าต่อตา นี่มันจะมากเกินไปเดียว ผมโกรธแล้วนะเนี่ย
แค่ดูลูกไฟเล็กๆของมันก็ตายแล้ว อย่างนี้อย่าไปหวังว่าจะรอดอะไรได้
เห็นจะไปแล้วปะไปพร้อมกัน
ไม่เอาของครับของก่อนแป๊บนึงเพนปกป้องเขาก่อนเขาครับของก่อนเขาครับเขาครับของก่อนเพนปกป้องเขาก่อน ไม่น่าตายเลยเขาจะได้ขับของก่อน
ไหนครับของอยู่
เขาจะครับระเบิดไฟ
โอ้พี่จะปกป้องเอง
เขาจะปาระเบิดไปแล้วปูปูปู ปูปูปูเป็นยังไงบ้างข้างล่าง
เป็น
เป็นไรไฟไหม้ไหม
ตาย
ไหม้ไหมข้างล่างไหม้ไหม
ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพนโดนไฟไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอโอ้ครับเดี๋ยวเพนโจมตีเอาดาบเทอร์บีกลับมาโจมตีเสร็จมาแล้วเขาจะปาระเบิดไฟให้
เพนเอาไป อยู่ไหนนี่มันตายยังเมื่อกี้ยังไม่ตายเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเขาดูของเพนเดี๋ยวเขาปาระเบิดไฟไปให้นะแต่เขาปาระเบิดไฟตบหนุนให้
โอ้ยเพนตายแล้ว
โอ้โหขนาดปาระเบิดไฟสนับสนุนขนาดปาระเบิดไฟสนับสนุนไม่ยังตาย
ยังตายอีกแล้วยังไม่ได้ทำ
เขาว่าฉากนี้เราแพ้แน่เดี๋ยววันเนี้ย
เพนว่าอย่ายอมแพ้เลย สู้ต่ออย่าขัด
เราแพ้เราแพ้แน่นอนเพราะว่าพลังเรามีแค่ร้อยเดียวเองนะ พลังเรามีแค่ห้าหัวใจเองนะ คนอื่นที่ชนะแม่งมีตั้งเป็นร้อยหัวใจโอ้ โอ้ยยากเย็นเหลือเกิน ไม่ละเขายอมเสียสละเขาจะใช้ดาบเพลเบตละ ว้า ว้า ว้า
เพนจะสู้เพื่อเพื่อวันนี้กับดี
โอ้ เฮ้ยมันยิงทะลุออกมาได้ไงวะ
โอ้ยเกือบตายแล้วเนี่ย ดาบโอ้ย ตาย
เขาจะหนีไปให้ไกลที่สุดแล้วกันนะเขาจะต้องไปคาบของก่อนเพนตามเขามามาดักมาปกป้องเขาก่อนดี
โอ้ย
มาปกป้องมาปกป้องระหว่างนี้เขากำลังคาบของก่อน
ปกป้องอยู่เนี่ย ปึ๊บกำลังไปอยู่
มาก่อนนะคะมามาเขาช่วยเขาก่อนเขากำลังวางหินไปก่อน โอ้มาเร็วมาเร็ว
โอ้มัน
เพน เขาอุตส่าห์จะทำหินแล้วก็ทำให้เขาไม่ตายซะได้แล้วถ้าเขาไม่ตายมันจะ ถ้าเขาไม่ตายนะเพนน่าจะดีมากเลย เพราะว่าถ้าคือเขาไม่ตายอ่ะเขาจะได้ขับของได้ฟรี
เพนขอไปสู้กับมันก่อน
มันมีบล็อกอะไรที่ทะลุไม่ได้บ้างไหมวะ
เอามันไปไหนแล้วล่ะ
เขาจะใช้บทเพลงทะลุ
มันไปไหนแล้วล่ะ
มันบ้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาภายในภาคหน้า
พี่ป้าได้ไปเข้ามั่ง
เขากินน้ำยาก่อนดีกว่า
เย้ไม่พาไปเข้าเลย
จะทำทำให้น้ำโจมตีแรงขึ้นกับดาวเพิ่มเร็วขึ้น อะไรดีเนาะ นี่ติดอะไรเนี่ย นี่อะไรนี่ใช่ระเบิดไหม ใน ที เอ็น ที ตั้งแต่อัปเดตมาผมไม่เห็น ที เอ็น ที เลย ฮะไม่เห็นเลย
อยาก มามันยังไม่
เราเป็นคนแรก ที ซี
เพนขอเล่นก่อนเลย เพนขอไปดูมันก่อน
พี่กระสุนพิษ damage น้อยแต่พีมีพิษโอ้ย โคตรแรงเลย ไม่น้อยแล้วล่ะ
โอ้โหลงไปทำไมเนี่ย
มันแหลกกับอันนี้มากเลยยังเขาอยากเลย
ชึบชึบ ชึบขอไปซ่อนอยู่ข้างบน เฮ้ยมันจะมาแล้ว
มันกลับไปแล้วมันมาไม่ได้แล้วมันเช้าแล้ว ก็คือเราแพ้นั่นเอง ยังไม่ทันเจอบอสเลย รู้สึกว่าเราจะถ้าเกิดอยากชนะมันต้องต้องทำไงรู้ไหม เห็น
เนี่ย
ถ้าอยากชนะมันเราต้องมีหัวใจเยอะก็คือวิธีทำให้มีหัวใจเยอะก็คือต้องมีหัวใจเขารู้แล้วทำไงเพน
ฮะ
เราต้องมีนี่เพน
เออ
เขารู้แล้วไปไปหาหัวใจกันไหมใน dungeon
โอ้โหเพนโหดอ่ะ
โหดเหรอ โหดเหรอโหดเหรอ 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 รู้สึกว่ามีเหมือนเพนว่ามี skill แยกร่างอะไม่รู้
นี่นี่นี่
เฮ้ยเพนเขาได้นี่มา ดู โอ้ยโคตรเท่อะเพน เขาได้นี่มาดู
ไหน
ชึบ โอ้
อ่ะมันทำอะไรได้
โคตรไกลอะ ดีกว่าสลามอีกเพน อยากได้นี้ไหม
อยาก
ไม่ให้หรอก
โอ
หายาก
้
แต่ถ้าเพนอยากได้นี่เพนต้องไปสู้กับ pumpkin หรือต้องสู้อีกไหมล่ะถ้าเพนอยากได้เพนต้องสู้กับอีกตัวนี้อีกเอาไหม
เออไม่ใช่พลังวิเศษ
พี่อยากพี่อยากสู้กับตัวนี้ไหมพี่อยากสู้กับพี่อยากได้นี้ไหม
อยาก
ถ้าเพนอยากได้เพนก็ต้องไปสู้กับ pumpkin นะ มันยากมากเลย pumpkin อะ เพราะเรายิ่งหัวใจน้อย จึ๊บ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  ว้าว
เห็นจะ
ว้าวว้าวว้า
เห็นจะขึ้นไป
ว
เพชรเป็นลิง
โอ้ยนี่สักสามอันเลย
ถือเพชรเป็นลิง
คุณยิงออกเก้าหางยิงออกไปถ้าเนี่ยที่ยิงออกไปมันมี damage สักพันหนึ่งอ่ะแล้วยิงออกไปทีรัวๆ pumpkin อย่าเหลือเลยแหละ
ดูเพชรใช้พลังวิเศษดู
ฮะ เจอเขาอ่ะเพนลองเพนอ่อนเลย
ดู
เขาของเขาโคตรโหดเลย
โอ้ย เออ
มันมีอะไรที่ผมสงสัยมาก ทำไม ไปตกปลาถึงใช้ไม่ได้
โย เพชรรู้ละ
ทำไม
ทำไมบ่อตกปลาไม่ใช้ไม่ได้
ทำไม
ฮะ เพราะว่า
เพราะ เพราะเพนปวดขี้แน่เลย
หมวด เสือเสือเสือเพชรใช้พลัง
แป๊บนึงนะเพนเขาขอลองอะไรใส่เพนก่อนนะห้ามโจมตีเขานะไม่งั้นเขาตายนะเพนนะเขาขอลองอาวุธหน่อยได้ไหม
วิเศษ อาวุธอะไร
ลองอาวุธหน่อยนะเพนนะขอลองได้นะ
อ๋อทำดิ
มาอยู่ไหน
เพชรกำลังใช้ของวิเศษอยู่
อืมเหมือนอันนี้มันเป็นกระสุนเลย
เพชรแหลกอะดิ
เอ้ยมันกระสุนปืน
โอ้ย โดนทีเดียวเลยอะเพชรตายแล้วเนี่ย
ตายแล้วเหรอ
เอออย่าดูดิ
โอ้ไม่โหด โหดเกินไปโหดเกินไป
ชี ฮ่า
งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ